คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สโมสรเมืองทองมีโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ฟุตบอลการกุศลนะครับกับสโมสร True Bangkok United นะฮะ กิจกรรมของงานจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทอง แล้วก็สโมสร True Bangkok ด้วยนะครับ มาร่วมกันชมเกมนี้กันเยอะๆนะฮะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยจะมอบให้กับ Special Olympic Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขัน การจำหน่ายของที่ระลึก รวมไปถึงการประมูลชุดแข่งขันของนักเตะทั้งสองสโมสรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราจะขอจับโจ้แจ๋วนะฮะ มาช่วยโปรโมทฟุตบอลการกุศลในวันพรุ่งนี้สักนิดหนึ่ง รวมไปถึงความพร้อมของเจ้าตัวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าโจ้แจ๋วเป็นนักเตะใหม่ที่เดินทางเข้ามาสู่เมืองทองในซีซั่นนี้ และแน่นอนในส่วนของแท็กติกต่างๆ ต้องใช้เวลาปรับแบบเยอะพอสมควร ถึงจะเข้ากับระบบแล้วก็แท็กติกของโค้ชโอ แต่เจ้าตัวก็พยายามทำงานอย่างหนักนะครับ ในการเรียนรู้แท็กติก และก็ไต่ระดับความฟิตขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เรามีความพร้อมของโจ้แจ๋วมาฝากแฟนคลับสโมสรเมืองทองกันครับถามก่อนว่าเป็นไงบ้าง ช่วงนี้ฝึกซ้อมหนักเช้าเย็นเช้าเย็นตลอดเลย
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมหนักครับ เพราะว่าใกล้เปิดลีกการแข่งขันแล้วครับ
อืม
แต่ก็อาทิตย์หน้าก็จะเบาๆลงนิดหน่อยครับผม
อืม
ก็ส่วนตัวก็ปรับเข้ากับระบบทีมได้
อืม
อีกระดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ พี่อยากรู้ว่าตอนเช้าที่วิ่งกันเยอะๆเนี่ย โจ้ใช้ครีมอะไร ทำไมหน้าขาวๆ ปากซีดๆเงี้ย
หน้า <chuckles> หน้าไม่ได้ขาวครับ หน้าผมซีดครับผม <chuckles> ใช่ ใช่ครับผม มันเหนื่อย ๆ ครับ แล้วก็มันร้อนด้วยครับตอนเช้า ใช่
เออ
ครับผม
ครับ วิ่งเยอะไหม
เยอะ เยอะครับ แบบวิ่งแบบใจจะขาดครับบางที
เออ
แต่ แต่ก็ ก็ ก็ฝืนได้ครับ ฝืนได้
มันถึงกับขนาดใจจะขาดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ มัน ใจมันได้อยู่แต่ขามันไม่ไปแล้วครับบางที <chuckles> ก็ ก็ฝืนๆไป ก็ ก็ทันเวลาอยู่ครับ
ครับ แท็กติกล่ะครับ กับโค้ชมาริโอ
ที่ก็ตอนแรกก็ยังไม่เข้าระบบเท่าไหร่ครับแต่ก็หลังๆมาก็
อืม
ก็ขึ้นอีกไประดับหนึ่ง ก็สามารถเข้าระบบได้อีกระดับหนึ่งครับผม
คือตัวเรายังไม่เข้าระบบโค้ช
ใช่ ใช่ครับ ตอน ตอนแรกยังก็งงๆอยู่ครับ ตอนแรกมาใหม่ก็ยังงง
เออ
แต่พอ พอเพื่อนร่วมทีมก็แนะนำอะไรก็
เออ
ก็สามารถทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
อะฮะ คือสภาพร่างกายของโจ้เป็นไงบ้าง หลังจากที่ซ้อมหนักมามากๆอะ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
เก้าสิบ ถึง ถึงเก้าสิบห้า
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ อาทิตย์หน้าก็น่าจะ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อะฮะ แล้วเวลายืนเซนเตอร์ต้องเจอบีลงเนี่ย คุยกันรู้เรื่องไหม
ก็ส่วนมากเขาจะ จะด่าผมอย่างเดียว <laughs> จะ จะด่า ไม่ ไม่ด่าหรอก ก็ ก็บอก บอกแต่เสียงดังหน่อยครับผม แต่ แต่ก็ ก็ดีครับ
เออ
ก็ดี ช่วย ช่วยกระตุ้นดีครับผม
ครับ บีลงเป็นคนจัดเชฟ เขาเป็นคนจัดเชฟ
ใช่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 
เขาก็จะเสียงดังทุกคนแหละ ไม่ใช่โจ้คนเดียวหรอก อันนี้ก็มุกเอาฮาอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เออ อ่า แล้วเท่เจริญศักดิ์ล่ะครับ
เต้ก็เล่นเล่นฝั่งเดียวกันก็เข้าใจกันง่ายครับผม
อา อืม
เท่มันก็มีความเร็วทั้งทั้งรุกทั้งรับช่วยครับก็ก็เล่นง่ายขึ้นครับ
อะฮะๆ อะฮะ นะฮะ เดี๋ยวถ้า ถ้าเกิดโจ้ขึ้นก็เท่ก็จะมาซ้อนให้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เพราะกลับมาไม่ทัน
ใช่ใช่ครับไม่ได้
ครับ อ่า เชิญชวนแฟนหน่อยเข้ามาให้กำลังใจเยอะ พี่ยังไม่รู้ว่าโจ้จะได้ออกสตาร์ตครึ่งแรกหรือครึ่งหลังอะไรยังไง แต่ก็น่าจะได้เล่นแหละ
ครับครับผม
อืม
อุ่นเครื่องก็น่าจะเล่นครับผม
อืม
ก็เชิญชวนแฟนบอล MuangthongUnited ของเฮานะครับแล้วก็แฟนบอลทรูแบงค็อกนะครับเข้ามาเชียร์มาชมกันหลายๆนะครับมื้อวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านี้ครับผมเพราะว่าจะมีการประมูลเสื้อ
เออ อืม อืม อืม
ครับผมร่วมทำบุญกัน
อืม
หลายๆนะครับผม
ครับ
มาเมืองบอลแล้วก็ได้บุญพร้อมครับ
เออช่วยประมูลด้วย
โอเคครับ
อย่าขายขี้หน้าเขา
ช่วยประมูลเยอะๆนะครับผมเสื้อเมืองทองครับผม
เออ
มีเสื้อใหม่ไหมหรือว่า
เสื้อ เสื้อนี้แหละเสื้อนี้แหละอย่างน้อยก็แบบขอให้เราประมูลได้เยอะกว่าแบงค็อกอะ
เสื้อเสื้อนี้อ๋อ ได้ได้ครับผม โอเคครับผม
<chuckles> นะครับผมอะมากันเยอะๆด้วย
ครับ มากันเยอะๆครับผม
อ่า สรุปพี่เอี้ยงเอารถเราไปชนเหรอ?
เอาเอาไปเอาไปชนครับผมเอาไปชน
อืม
ชนชลบุรีครับผม
แค่นี้ก็เอานะ
<laughs> เอาไปเที่ยวแต่ <laughs> ใช่ใช่ครับ
บาทสองบาทก็เล่นกัน ตามพี่ไปเล่น โอ้
<laughs> โอเคครับขอบคุณมาก
โอเค